มาไหม ถ้าเขามานี่ ถือว่าเขากล้าหาญมาก คือตอนนี้มันชัดเจนไปหมดแล้วนะครับ สู้ยังไงก็ไม่ได้หรอก รายละเอียดมันเยอะ ไม่ว่าทางด้านหลักฐานที่เป็นเอกสารก็ไม่ได้ ก็ไม่เข้ากันนะครับ ดูทุกอย่างแล้วยังไงก็ แอดบอกได้เลย งานนี้มีแต่แพ้ แพ้อย่างเดียวอ่ะ มันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันไปหมด แล้วก็บอกว่าไม่รู้นะครับ <laughs> ใช่ไหม อะไรคุณวิรุธ นกซิ่งเหรอ โอ้ย ยังไงก็ไม่รอดหรอกวิรุธนะครับ แอดบอกได้เลย คุณเข้ามา คุณก็เข้ามา เข้ามาก็แพ้อยู่ดี ใครทำครั้งนี้ก็แพ้ แล้วเขาบอกว่าอะไร ให้ข้าไปขนเงินน่ะ 100,000 เขาไปพูดในคุกบอกว่า เขาพูดอยู่ในคุกนะ เขาบอกว่า อุ้ย เขาจะไปจ้างทำไมล่ะ ให้ไปขนของ 100,000 เขาไม่ให้ เขาไม่เกี่ยวหรอก เขาบอกว่า จ้างไอ้แอป 200 ก็พอ เขาว่า โอ้โห ถามหน่อยนะครับ ใครวะ จะไปจ้างแอปนะครับ นะ ไปจ้างไอ้แอปที่ว่า ไอ้ที่เรียกมาไปขนเงิน 20 ล้านอ่ะ เขากล้าเหรอ <laughs> กล้าจ้างเขาไป 200 ไปขนตังค์เลยนะ มันใช่เหรอ คุณกล้าไว้ใจขนาดนั้นเชียวเหรอ ใช่ไหม มันพูดแล้วมันก็ดูเวอร์นะครับ FC แอดบอกเลยเวอร์ บ้าหรือเปล่า ใช่ไหม มันบ้า อยู่ดีกว่านะครับ มันพูดง่ายๆนะ FC แอดบอกได้เลยว่าคุณจะไปทำอะไรได้นะครับ นะ พูดอะไรมันก็ไม่เข้าทั้งนั้นแหละ ความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างที่คิดอยู่แล้ว สรุปนะครับ แอดบอกได้เลย สรุปสุดท้ายก็คือ แพ้ ทดสงสัยนะ เอาไปเอามาไม่มีใครทำให้ สงสัยก็ว่าความให้ตัวเองนั่นแหละ <laughs> นะ ว่าความให้ตัวเองอะ แล้วก็บอกให้ญาติที่บ้านเอาเอกสารมาให้ นะ นี่แหละนะครับ FC บอกได้เลยว่างานนี้ลำบากแล้วนะครับ บอกได้เลยอะ ยังไงก็แก้ไขไม่ได้หรอกนะครับ นะครับ ก็เห็นใจแกนะ เห็นใจไอ้ป้าเกียวแกนะครับ ว่าแกก็เป็นคนซื่อนะแอดว่านะแกเห็นว่าอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ชอบทำแกก็ไม่เอา คุณเชนตะวันนะครับ สวัสดีครับผม แกก็ไม่เอาเลย แกก็ถอยเลย เพราะว่าดันไปมันก็แพ้ไงใช่ไหม ดันไปมันก็ไม่เข้าไงเผลอๆเขาจะโดนไปด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเขาไปเซ็นรับเอกสารต่างๆเนี่ยนะครับนะเอาส่งเข้าเป็น หลักฐานเนี่ย เดี๋ยวเขาจะโดนคดีคือพูดง่ายๆว่าปลอมแปลงเอกสารนี่ซวยอีกนะครับ ซวยอีก เพราะฉะนั้นเขาไม่เอาดีกว่านะครับ เลิกไปเลยดีกว่านะครับ ใครจะเข้ามาก็ปล่อยให้เขาเข้ามาเถอะ สวัสดีคุณมาลีนะครับ กาญจนาพรนะครับ สวัสดีครับผมนะ ก็ว่ากันไปนะ FC นะแอดบอกได้เลยว่างานนี้ยังไงก็ไม่จบหรอกแอดว่าเนี่ยนะครับ สู้ไปนะ มีคนเดียวนะ่ะ ที่จะมาทำงานนี้ให้แบบเต็มใจเต็มอกเต็มใจก็คือแม่นอกไส้ <laughs> นะ บอกเข้ามาเลย เพราะว่าไม่มีใครทำให้แล้วล่ะ ให้เขาเข้ามาเองเลยนะมาดำเนินการเองเลย เก่งนี่นะรู้นี่ ทำได้นี่มาเลย มาทำเองเลย เพราะไม่มีใครทำให้แล้ว อะไรเนี่ยคำบอกขัน นะบอกได้เลย FC นะแอดพูดได้เลยนะว่างานนี้นะไม่มีใครทำให้หรอกเพราะเผื่อว่าความให้ตัวเอง ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เห็นเขาบอกว่าเขาคุยกันอยู่นะเมื่อเช้าเห็นไหมว่าเข้าไปพูดคุยกันก่อนที่จะมาโหนน่ะ เขาบอกว่าจะทิ้งผมจริงๆเหรอ <laughs> นะ เขาบอกว่าเขา มันดูแล้วมันถ้ามันผิดมากเขาบอกให้ยอมรับไปเขาว่างั้นให้ยอมรับแต่เขาบอกว่าเขาจะสู้ไง นะ เขาบอกเขาจะสู้ทุกเรื่องเลยที่เขาฟ้องมาเขาจะสู้ทุกเรื่องเอ้าถ้าเขาสู้ทุกเรื่องแสดงว่า เขา ก็จะไม่ยอมถอยสิจะไม่เขาไม่ยอมถอยนี่คนที่เขาเห็นหลักฐานเห็นอะไรแล้วนี่เขาจะสู้ไปได้ยังไงถูกไหมล่ะเขาก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ในเมื่อมันผิดอย่างนั้น เขาจะไปสู้ได้ยังไง เขาก็ถอยสิ เขาสู้ไปเขาดูแล้วเนี่ยคือหลักฐานมันก็ไม่เข้ากันสักอย่างหนึ่งคำพูดก็ไม่ได้ แย้งไปก็ไม่ได้ ขนาดพูดง่าย39เนี่ยยังเถียงเขาอยู่ว่าเขาพูดอยู่ข้างในนะเขาบอกว่าพี่ คนขับรถพี่เขาบอกเขาสารภาพหมดแล้วนะ <laughs> เขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาพูดงั้นเอ้าอะไรวะ ขนาด ลูกน้องตัวเองนะคนขับรถบอกเขายอมรับสารภาพไปแล้วว่าเขาไปขนเงินมา แล้วเขาก็นับแล้วด้วยว่า20เห็นไหม ไปกับพี่เมีย พี่เมียเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องว่าอันนั้นเป็นเงินหรือเปล่าแต่เขาไม่รู้อย่างเดียวแต่เขารู้ว่าไปขนมาไปจริงเห็นไหม แต่ ทนายดังเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาว่างั้นเขาไม่เกี่ยวเขาว่างั้น เงินก็เป็นของส่วนอื่นไม่เกี่ยวกับเขาอะไรอีกเนี่ยนะครับ พูดมันเหมือนกับ แถไปนะ แถเหมือนแม่นอกไส้นะตะแบงไป นะสีข้างเนี่ยถลอกปอกเปิกไปหมดอ่ะโอ้โหนะ FC มันคนมันจะ ทำไปก็มันทำไม่ได้ FC นะคือหลักฐานมันมัดตัวขนาดนั้นคุณบอกคุณไม่เกี่ยวโยงได้ยังไงแล้วเขาก็จะเอาเงินคุณมาได้ยังไงเอาเงินมาจากไหนค่าอะไรเขาก็ต้องถามสิถูกไหม มันไล่ไม่ยากหรอกเรื่องเส้นทางเงินน่ะเงินได้มาจากไหนเป็นค่าอะไรคุณต้องไล่มา แล้วไอ้นั่นน่ะ ก็ไปเอาเงินจากเจ๊เขามาอยู่แล้วแล้วก็ยังโดนอีกคดีหนึ่งนะ FC ที่ว่าเจ๊เขาเอาให้มา2 ล้านเป็นที่เป็นค่าไอ้เนี่ย ที่เป็นค่าอะไร ค่านักร้องอ่ะเขาให้ไป2 ล้านกว่านะ แล้วได้ข่าวว่าเขาโอนไปแค่ล้านเดียว FC แล้วอีกล้าน โอนไป2 ล้านอ่ะที่เป็นค่านักร้องใช่ไหมแต่เขาโอนไปจริงๆโอนไปล้านหนึ่ง นั่นแหละไอ้ตรงนั้นอาจจะโดนอีกคดีหนึ่งนะ FC นะบอกเลย อาจจะโกงอีกคดีหนึ่งนะตรงนั้นอ่ะแล้วไอ้ล้านเก้าไปไหนเขาต้องถามเขายังถามว่าล้านเก้าไปไหนเอาไปทำอะไร เห็นไหม FC ง่ายๆเลยตรงนี้เลย โอ้มันมีแต่ความเสียหายอ่ะ FC นะเอสบอกเลยงานนี้โอ้โหยับเยินไปหมดแหละ ยับเยินยู่ยี่ไปหมดเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ยเละเทะนะครับ ยิ่งสอบยิ่งเห็นยิ่งเจอ หนักทั้งนั้นนะครับ ใช่ไหม ใครจะไปเชื่อใครจะรู้ว่าคุณทำแบบนี้แล้วมันจะโดนแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมสมัยก่อนหาว่าช่างพูดไม่จริงอ่ะ <laughs> เข้าตัวเองตัวเองเนี่ยไม่เคยพูดในความจริงเลยอ่ะใช่ไหมล่ะอยู่ปัจจุบันนี่ถามว่าเคยพูดความจริงไหมไม่มีโอ้โกหกล้วนๆเลยตอนนี้ คือโกหกหน้าตาย นี่แหละ original ชัดๆเลยแหละโกหกตัวของแท้เลยแหละเอาพูดง่ายๆของจริงเนี่ยโกหกของจริง ไม่ทำไม่เกี่ยว <laughs> มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไง FC มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงใช่ไหมล่ะคนมันเห็นจะๆอยู่คุณไม่เกี่ยวข้องได้ไง เงินเอามาจากไหนเอาไปให้คุณทางนั้น เอาเข้ามาที่ในญาติของคุณทางนั้นคุณบอกไม่เกี่ยว แล้วคุณโทรไปบอกว่าเอาแบงค์ใหม่ๆนะไม่เกี่ยวเหรอแบงค์ใหม่ๆเนี่ย มันขัดแย้งไง มันขัดแย้งไงมันขัดแย้งกับการกระทำไงมันสวนทางโอ้มันไม่รอดหรอก FC นะ แล้วก็โทรไปที่โรงพักบอกว่าพี่เดี๋ยวจะมีคนมาแจ้งความนะช่วยอำนวยความสะดวกให้เขาหน่อยเห็นไหม ไม่เกี่ยวตรงไหนวะเนี่ย รู้เข้าไปทุกเรื่องแหละ รู้เขาทุกอย่าง เวรกรรมจริงๆ ใช่ครับผมทันตาเห็นเลยอ่ะ FC แอดบอกเลยงานนี้ทันตาเห็นเขาเทจ่าๆแล้วเทในที่ไอ้นี่ด้วยนะครับ เทในรายการไลฟ์ไอ้ในการสดด้วย <laughs> นะเทในโหนด้วยโอ้โหเป็นไงดังครับ ไม่ต้องพูดถึงคำว่าดังไม่ดังแน่นอน ถึงคุณจะไม่ไปออกรายการถูกไหมล่ะ พูดง่ายๆว่าในเมื่อคุณเทแล้วเนี่ยนักข่าวก็ต้องไปสัมภาษณ์คุณอยู่ดี คุณก็ต้องออกสื่ออยู่ดีเหมือนไปเทช่างใหญ่อ่ะใช่ไหมเทช่างใหญ่ นักข่าวเขาก็มาถามช่างใหญ่อยู่ดีว่า แสดงว่าเขาเทแล้วเหรอใช่ ก็ออกสื่ออยู่ดีถูกไหมล่ะมันก็ดังอยู่ดี คุณไม่เห็นว่าอะไรเลย พอเวลาพวกคุณเทคุณไม่ว่าอะไรแต่คนอื่นเทคุณไปด่าเขา ไปด่าเขา ว่าไม่มีมารยาท <laughs> โอ้ตายนะครับไม่มีมารยาทจริงๆงงจริงๆไม่ต้องงงแล้วตอนนี้มันสว่างไปหมดแล้วนะ ตาจำพูไม่ต้องงงแล้วนะมันสว่างมันโล่งมันโจ้งไปหมดแล้วใครๆก็เห็นไปหมดแหละ อย่าไปไอ้นี่เลยนะครับเขาเทเขาก็เทสิใช่ไหมล่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องยอมรับแหละ ปาเกียวคือใครเอานักมวยไงไม่รู้จักปาเกียวนักมวยเหรอโอ้โห เขาดังระดับโลกปาเกียวอ่ะ วันนี้ปาเกียวพูดดีมากนะหล่อมากเลยปาเกียวแอดบอกเลยว่าหล่อมาก นะคุณไม่รู้ปาเกียวนักมวยแล้วคุณก็ตายแล้วนะโอ้โหเด็กเด็กประถมยังรู้จักเลย ใช่ไหม เอาจริงๆคุณไม่รู้จักก็ได้แล้วนะครับแอดบอกเลยงงเหรอไม่เห็นงงเลยนะครับ ใช่ครับผม แม่เขาก็รู้กันทั่วประเทศแล้วนะครับ <laughs> ว่าเขาแกล้งงงไปงั้นแหละตาชมพูนะ แต่ไปอยู่ที่นู่นนี่ไม่งงนะอยู่ที่นี่งงหมดอ่ะ งงไหม แอดก็เลยพลอยงงไปด้วยนะ ไปอยู่ใสใช่ไหม ใช่ครับผมนะครับ จบแล้วใช่ไหมจบมันจบอยู่แล้ว FC ไม่มีคือตอนนี้นะไม่มีใคร แอดก็อยากจะดูว่าคนต่อไปน่ะเขาจะไปช่วยเขาน่ะคือใคร นกเขาหรือเปล่านะก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะไปช่วยไหมยังไงหรือเปล่า ก็ดูอยู่นะ ไปละนะครับโอ้ไม่เป็นไรนะครับตาจำพูยังไงก็กดไลค์ให้ด้วย นะ ยังไง FC เนี่ยแอดบอกได้เลยว่ายังไงถ้าเกิดเข้ามาเนี่ย ขอบคุณมากนะครับนะ คือยังไงเนี่ย ถ้าเอาคนอื่นมาเนี่ยยังไงเขาก็ต้องมีทนายถูกไหมล่ะยังไงเขาก็ต้องมีทนายเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องหามาได้หรือไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องว่าความให้ตัวเอง แต่ว่าความให้ตัวเองก็ลำบาก <laughs> นะ อีตอนไปขึ้นศาลนะ FC ตอนไปขึ้นศาลเนี่ย ใส่เสื้อคุยคุมด้วยเสื้อคุยด้วยแต่ข้างล่างเนี่ยใส่โซ่ตรวนนะ FC <laughs> มันดูไงยักวนนะ FC นะ <laughs> ว่าความให้ตัวเองอ่ะถูกไหมล่ะ เป็นทนายไปในตัวด้วยแล้วแต่ใส่ข้างล่างก็ใส่เสื้อตวนนะครับนะ ใส่โซ่ตรวนด้วยแล้วก็ใส่เสื้อคุยด้วย <laughs> มันดูแปลกๆนะ FC ไม่เคยเจอนะ ไม่เข้าใจตรงนี้นะ กรรมเพราะความโลภคืออยากจะได้เขามากเกินไปนะ FC แอดบอกเลยอยากจะได้เขาเยอะอยากได้เขาเยอะๆอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ คือเอาเยอะเกินไปเอาแบบมโหฬารอ่ะ เอาแล้วเอาอีกเอาแล้วเอาอีกเอาแต่เงินเขาอย่างเดียวเขามีแต่เสียเงินเลยนะเจ๊เขาเนี่ยโอ้ยเสียยับย่อยเสียยับเยิน ไม่เคยคิดว่าจ้างคนนี้มาเป็นพนักงานเนี่ยนะ มาเป็นผู้บริหารมาเป็นไอ้ที่ปรึกษาเนี่ย ที่ปรึกษาทางกฎหมายไม่คิดว่าเขาจะเสียหายได้ขนาดนั้น เสียเยอะมาก เสียทุกอย่างแอดว่าหมดไปอย่างน้อยๆนะหมดกับเขาไปเนี่ย มันจะร่วม200 ล้านซะละมั้งนะครับ ใช่ก็ได้เห็นใช่ไหมคุณประสงค์ อยากรวยข้ามคืนใช่ไหม แอดว่านี่โอ้โหเขาจ้างคนนี้มาเนี่ยมีแต่เสียเสียกับเสียนะไม่มีได้เลย ไม่มีได้แม้กระทั่งผลงานเขาก็ไม่ได้ได้อะไรสักอย่างมีแต่เสีย เสียเยอะมากอ่ะ มีแต่เสียทุกอย่างแล้วก็เบิกได้ทุกอย่างด้วยโอ้โหละเอียดมาก การกินการอยู่ ทุกอย่างอ่ะ <coughs> นะ เห็นว่าเขาง่ายไง FC เห็นว่าเขาง่ายเห็นว่าเขาหลอกง่ายก็หลอกตลอดเวลาเลย แบบเนี้ยหลอกกระทั่งในฝันนะ ตื่นเข้ามาเป็นหลอกอ่ะ อย่างนั้นเลยดีกว่า